สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับเราสองคนในรายการ
มายาไอดอลครับ
มายาไอดอลนะครับผมชายแฮกครับ
ผมอาร์ตพิพัฒน์ครับ
นะครับพบกับเราทุกค่ำคืนพฤหัสและก็ศุกร์
ใช่ครับสองทุ่มห้า
เวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มโดยประมาณ
ใช่ครับ
นะครับแต่ทุกครั้งเวลาเจอเราเนี่ยเราจะนำความสุขนอกจากเรื่องซีรีส์วายแล้วเนี่ยเรายังนำเรื่องราวของสุขภาพของคุณผู้ชายที่มีปัญหา
ครับ
ในเรื่องของการเป็นพ่อบ้าน
อืม
บางคนเป็นพ่อบ้านเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่พ่อบ้านเลย
ต้องทำการบ้าน
ต้องทำการบ้านด้วยเป็นแค่พ่อบ้านอย่างเดียวไม่พอเดี๋ยวก็จะมาร้องเพลงอะไรรู้ไหม
ครับ
เมียพี่มีชู้
<laughs>
ไกทำไมถึงมีชู้รู้ไหม
ทำไมอะครับ
ก็เพราะนกเขาไม่ขันไง
อืม
ฉะนั้นไม่อยากให้เมียมีชู้
ต้องทำยังไงครับ
ต้องนี้เลยโทรมาที่ 026669456 แล้วก็บอกว่าขอสั่งซูเปอร์แม็ก
เออแล้วซูเปอร์แม็ก
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ
ใช่
นะครับซึ่งซื้อ1กระปุก30แคปซูลราคา 1,500 บาทแถมฟรีขนาดพกพาอีก1กล่อง4แคปซูลแถมฟรีนาฬิกา1เรือนแต่จ่ายเพียงแค่
ใช่ครับ
1,200 นะครับนี่คือโปรโมชั่นน้อยๆแต่โปรโมชั่นเซ็ตใหญ่เนี่ยโทรติดต่อสอบถามกันเองดีกว่าแต่ก่อนอื่นเรามาเข้าเรื่องของเราเห็นหน้าเราสองคนเนี่ย
น้อยๆได้ครับ
ก็ต้องพูดคุยกันเรื่องซีรีส์วาย
ถูกต้อง
มีเรื่องวายให้พูดกันเยอะ
นะฮะ ที่เราจะมาอัปเดตนะฮะเป็นซีวายที่เขาเรียกว่าฮอตฮิตติดลมบนติดกระแสอยู่ตลอดเวลาในเมืองไทยของเรานั่นเองนะตอนนี้เรามีซีรีส์วายที่เข้ามาเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเป็นร้อยๆเรื่องเลยนะครับพี่
ใช่แล้วนะครับ ก็อย่างที่เราบอกนะครับว่าตอนนี้เรามาพูดถึงกระแสซีรีส์วาย เมื่อนักแสดงซีรีส์วายเนี่ยอย่างที่เราเคยคุยกันในบางรายการหรือบางเทปเนี่ยนะครับเราบอกว่าเขาตัดสินใจโบกมือ bye bye บางคนก็เบื่อแล้วกับการที่จะเล่นบทวายอยากไปหาบทบาทใหม่ในชีวิตนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องเป็นราวกันเกิดขึ้นก็มีบางครั้งเนี่ยพอเปลี่ยนบทบาทเนี่ยแม่ๆก็รับได้แฟนคลับก็รับได้แต่บางคนก็รับไม่ได้
ครับ อืม ครับ อืม
ก็มีนะครับอย่างช่วงหลายปีที่ผ่านมาอย่างที่เรารู้กันนะครับว่ากระแสซีรีส์วายในบ้านเราเนี่ยมันเป็นความมุ้งมิ้งคนดูดูแล้วก็จิกหมอนได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แจ้งเกิดให้กับนักแสดงมาแล้วหลายคนเรียกได้ว่าเป็นการสร้างนักแสดงหน้าใหม่ได้รวดเร็วซึ่งหลายคนเนี่ยคุณอาร์ตเชื่อไหม
ครับ รวดเร็ว อืม ครับ
เล่นละครมาตั้งหลายเรื่อง ไม่ดังเล่นละครปกติทั่วไปเนี่ยไม่มีใครรู้จักหรอก
ละครชายหญิงทั่วไปไม่ดัง
ไม่ดังอยู่มานานก็ไม่เกิด
อืม
พอมาเล่นซีรีส์วายแค่นี้
เรื่องเดียวเปรี้ยงปร้าง
ฟินเลย ถ้าพี่อาร์ตอยากเกิดพี่อาร์ตก็ต้องไปวายแล้วล่ะ เพราะปกติคนจะเห็นแบบ
ต้องลองมั้ง
อันนี้อาร์ตพิพัฒน์อ๋อคนนี้นี่เองพอไปวายปุ๊บโอ้ เขากล้าเล่นขนาดนี้เลยเหรอนี่จุดแจ้งเกิด
ต้องเข้าสักเรื่องแล้วแหละครับละครซีรีส์วายนะฮะ
ใช่นะครับ ก็อย่างที่เราบอกนะครับว่าบางคนโด่งดังจากบทพระเอกนายเอกจากซีรีส์วายมาตั้งแต่ต้น
ครับ
แต่บางคนเคยเล่นกับนักแสดงหญิงมาก่อน
แต่ยังไม่เป็นที่รู้จัก
เพราะว่าพอไม่เป็นที่รู้จักเนี่ยก็เลยต้องหันมาเล่นซีรีส์วายแล้วก็ดังเพียงชั่วข้ามคืนแล้วก็มีนักแสดงจำนวนไม่น้อยที่แจ้งเกิดจากบทชายชายก่อนที่จะโบกมือ bye bye ในบทนี้แล้วก็หันไปเดินเล่นเป็นบทชายหญิงปกติก็มี
เป็นพี่ถ้าสมมติว่าเราดังดังในชายชายแล้วอะทำไมต้องบายบาย
คือบางครั้งเนี่ยคนเราเขาก็ อยากจะ ให้ทุกคนเห็นว่าเขาแสดงได้หลากหลายบทบาท
อื
ก็มันก็มีหลายๆคนหลายๆคู่อย่างปี65นี้นะครับบอกได้เลยว่ามีหลายคู่มากที่โด่งดังจากซีรีส์วายชายชายแล้วก็ผันตัวเองมาเล่นในบท
ม
พระเอกกับนางเอกจริงๆชายหญิงแท้ๆใช
ชายหญิงทั่วไป แล้วเขามีสิทธิ์ที่อยากจะกลับมาอีกไหมอะก็อัน
่ คือถ้าไปแล้วอะ มันก็ยากที่จะกลับมาแต่ก็
อืม
มันก็แล้วแต่ว่าเรื่องนั้นมันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างเมื่อบอกว่าเมื่อตกตะกอนความคิดแล้วการที่นักแสดงคนหนึ่งเนี่ยจะเปลี่ยนเส้นทางเดินของตัวเองก็เชื่อได้ว่า
อืม คิดมาดี
คิดมาดีแล้ว
อืม
แล้วก็พอคิดมาดีก็ต้องเดินตามเส้นทางนั้นแต่พอประกาศแขวนนวมไปแสดงที่บทหลากหลายเนี่ย บางคนนะครับพอไปเล่นแล้วเนี่ยเขาไม่กลับมาเล่นอีกเลยอย่างคุณมีนพีรวิทย์อ่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่
ก็คือแขวนนวมก็เลยเล่นแต่แบบชายหญิงไปเลยแบบเป็นคู่พระนางไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ นะครับที่เคยออกมาประกาศต่อหน้าสื่อเลยว่าเขาตัดสินใจที่จะไม่รับงานซีรีส์วายแล้วเพราะอยากให้คนจดจำที่เป็นมีนพีรวิทย์มากกว่าและอยากพิสูจน์ว่าเขาสามารถเป็นนักแสดงที่ได้รับ ความหลากหลายบทบาทอีกอย่างถ้ารับเล่นสายวายก็ไม่อยากเล่นหลายเรื่องหรือสเปะสปะมากนะเขาก็เลือกรับงานมากขึ้นและก็อยากให้แฟนๆจำภาพเขาในซีรีส์เรื่องบังเอิญรักเพราะเป็นซีรีส์วายเรื่องที่ดีที่สุดที่ตัวเองเคยเล่นมานะครับอย่างคุณมีนพีรวิทย์คนนี้ถ้าก็ในเรื่องนี้ไงภาพยนตร์ของเขาพี่นาคสามไง
อืม อ๋อพี่ชายไปดูมาแล้วนี่ใช่ไหม
ที่เป็นในเรื่องรับบทเป็นนักร้องเกาหลี
อืม
นะครับแล้วก็แต่ก็มีแอบวายจิ้นๆอยู่ด้วยในภาพยนตร์ก็อยากให้ไปดูแต่ว่า
ครับ
ก็โด่งดังแล้วก็เล่นละครช่อง3ด้วยคุณมีนพีรวิทย์นะครับ
ใช่นี่เห็นบ่อยเลยฮะในละคร
ใช่ครับผมอ่ะคนต่อไป
ครับก็ด้านอีกหนึ่งหนุ่มนะครับก็เพิร์ธธนพลนะฮะที่โด่งดังจากซีรีส์บังเอิญรักเหมือนกันนะฮะก็เคยออกมาประกาศเช่นกันว่าไม่เล่นซีรีส์วายแล้วขอเล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายและจะไม่เปิดรับคู่จิ้นคู่ใหม่ด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม
เพราะอยากไปท้าทายในบทบาทใหม่ๆรอดูโอกาสที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นมาให้นะครับจนกระทั่งแฟนๆเนี่ยได้เห็นเพิร์ธในบังเอิญรักสอง นะฮะซึ่งเพิร์ธบอกว่าในเรื่องนี้ไม่ได้เล่นคู่ใครเลยนะฮะอยู่ที่โอกาสที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นมาให้มากกว่า
อืม นะครับ
นะครับ
ส่วนคนต่อไปนะครับที่แบบว่ามีความคิดแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงคนนี้ก็ดังมากสมัยก่อนถ้าเราจำได้คริสสิงโต
อืม
ดังมากในซีรีส์วายนี่เลยคุณ
คริสพีรวัตรเนาะ
คริสพีรวัตรนะครับที่แจ้งเกิดจากซีรีส์วายโซตัสนะครับเดอะซีรีส์ที่วักตัวร้ายกับนายปีหนึ่งก็ได้บอกตรงๆว่าตอนนี้ตัวเองได้เริ่มวางมือจากสายวายแล้วนั่นหมายความว่านายความวายของนายคริสเนี่ยก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเช่นกันซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาเล่นละครปกติเยอะมากตอนนี้นะครับสำหรับคริสแล้วก็เป็นพิธีกรนี้ด้วย Golden Song
พิธีกรเยอะด้วยใช่
ใช่เก่งมากแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถ คือ เขาดังจากวายแต่ตอนนี้เขา
ต่อยอดทำอย่างอื่น
ต่อยอดอย่างอื่นโอ้โหละครเยอะถือว่าเป็นพระเอกที่มาแรงอีกคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ
ได้เยอะเลย เนาะ ใช่ครับ
และนอกจากนี้นะครับอย่างที่เราบอกว่าที่ผันตัวเองมาเล่นเป็นละครปกติเป็นซีรีส์ปกติแล้วเนี่ยก็มีนักแสดงบางท่านนะครับก็ขยายฐานแฟนคลับเปิดโอกาสเข้าสู่ละครกระแสหลักอย่างที่เราบอกนะครับก็คือ
ชายหญิง
ชายหญิงและชายหญิงปกติ
เป็นซีรีส์เหมือนกันแต่เป็นซีรีส์ชายหญิง
ถูก ใช่ซีรีส์ชายหญิงก็มีหลายคนอย่างคนนี้ถือว่าเป็นยุคแรกๆเลยคุณก๊อตอิทธิพัฒน์
อืม
นะครับดังจากนี่เลยตอนนั้นที่เราบอกแล้วเขาเป็นคู่จิ้นกับบาสก๊อตบาสใช่เดือนเกี้ยวเดือนฉันติดมากเรื่องนี้คือแบบพี่หมอป่า
เดือนเกี้ยวเดือนใช่ไหมครับ <laughs> อินมาก
แบบ ติดมากนะครับแล้วเขาก็ผันตัวเองเนี่ยมาเล่นละครชายหญิงปกติ
ครับ
นะครับเรื่องที่เขาเล่นเป็นพระเอกเลยก็นี่เลยละครช่อง3เรื่องนี้พี่ก็ดูเขาคู่กับลิชชี่ นะครับที่ชื่อว่าเหนือเมฆนะครับในเรื่อง อะไรนะซ่อนเงารัก
อื
ที่นางเอก
ม
มีสองคนที่มีคู่แฝดแล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บเขาก็เล่นกันจนเป็นกระแสคู่จิ้นแล้วพอจิ้นแล้วปุ๊บก็กลายเป็นคู่จริง
ครับอ๋อ ครับ กระแสคู่ใหม่
ใช่เป็นก๊อตลิชชี่เลยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ผันตัวเองมาเล่นละครชายหญิงแล้วก็สร้างชื่อ
อืม โด่งดัง
แล้วก็โด่งดังแล้วก็ได้รับการยอมรับก็ถือว่าเป็นพระเอกอีกคนหนึ่งที่เกิดมาจากซีรีส์วายแล้วก็มาเป็นพระเอกละครชายหญิงทั่วไปนะครับ
ใช่ครับผม ก็อีกคนหนึ่งนะครับด้านกัฟคณาวุฒินะครับที่เคยเป็นคู่จิ้นของมิวสุภสิทธิ์ในซีรีส์นะครับที่เล่นคู่กันนะฮะ
อืม
เจ้าตัวก็ได้ตัดสินใจเซ็นสัญญากับช่อง3แล้ว
อ่าใช่
นะครับก็คือมีละครเรื่องแรกมัดหัวใจยายซุปตานะครับซึ่งกัฟเนี่ยรับบทเป็นพระเอกคู่กับนางเอกเบอร์ต้นๆอย่างเจนนี่
ใช
นะค่รับแล้วก็ เจนนี่เทียนโพนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าภาพ fitting ครั้งแรกเนี่ยก็ทำให้แบบเอาติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเหมือนกันทั้งในไทยและต่างประเทศเลยทั่วโลกเลยครับงานนี้แฟนๆน่ะทั้งไทยและต่างประเทศก็ตั้งตารอเป็นจำนวนมากเลยนะครับก็พร้อม
อืม
support เต็มที่นะครับเห็นได้จาก food truck ที่มาเสิร์ฟ
ใช
ทุกๆวันนะฮะทำเอาทีมงานเนี่ยอิ่มกัน
่ ถูกเพราะว่าเวลาตอนกัฟเขาดังมากๆเนี่ยตอนเขาอย่างเช่นวันบวงสรวงวัน
ตลอดนะฮะ
fitting เนี่ยโอ้ food truck แบบจอดเต็มเป็น10-20 คันเลยนะคุณนี่คือกระแสแฟนคลับที่เชียร์น้องนะครับพี่ก็ชอบนะน้องหล่อเรียนเก่งมีความสามารถแล้วก็ตอนนี้ก็มีผลงานละคร หลายเรื่องนะครับเท่าที่เข้าๆเนี่ยตอนนี้ก็เป็นพระเอกไปแล้ว3เรื่องที่กำลังถ่ายทำหมดเลย
โอ้โห ในเวลาเดียวกันเลยเนี่ยนะ
ในเวลาเดียวกันเพิ่งเปิดตัวไปอีกเรื่องหนึ่งที่ ภาคต่อจาก อะไรนะจุฑาเทพอ่ะ ดวงใจเทวพรหมแล้วถ้าพี่จำไม่ผิดนะน้องกัฟก็คือหนึ่งในพระเอก1
อ๋อ
ใน 5ของพระเอกด้วยแล้วก็มีภาพยนตร์ด้วยเล่นคู่กับคุณแอนทองประสม เห็นไหมมาแรงมาก
อืม เยอะนะ
นะครับแต่หลายคนก็บอกว่าเนี่ยพอแยกออกมาแล้วก็ยังหาบทที่เหมาะจริงๆไม่เจอเพราะว่าแฟนคลับเนี่ยพอเขาอินปุ๊บเนี่ยการที่จะไปเปลี่ยนบทบาทหรือเล่นบทบาทอื่นเนี่ย
มันเป็นภาพเนาะ
มันติดไปแล้ว
อืมมันติดอ่ะ
แล้วกว่าจะล้างภาพนั้นหรือกว่าจะเปลี่ยนบทบาทนั้นเนี่ยบางคู่บางคนเนี่ยก็ต้องใช้เวลานะ
ครับ
เพราะเนื่องจากว่าทุกวันนี้นะครับอย่างวงการซีรีส์วายบ้านเราเนี่ยก็บอกตรงๆว่ามันมีการแข่งขันกันสูงมากนะครับดังนั้นเราถึงบอกว่า คู่วายหรือนักแสดงวายหลายคนเนี่ย เลยจำเป็นจะต้องตัดสินใจโบกมือ bye bye นะครับแล้วก็หาบทใหม่ๆที่มันมีความท้าทายมากขึ้นนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของนักแสดงซีรีส์วายแต่เดี๋ยวช่วงหน้า
ครับ
เรายังมีเรื่องราวดีๆนะครับมาเสิร์ฟในช่วงของไอดอลนะครับ
ไอดอล
เราจะพูดถึงไอดอลคนไหนต้องมาติดตามกันครับในช่วงหน้าครับ
ครับ ครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการกันแล้วนะครับก็อย่างที่เราบอกไปตอนต้นเนาะว่าตอนนี้นะฮะเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องไอดอล
อ่า
ของวงการซีรีส์วายนะครับเราก็จะไปค้นคว้าประวัติบทสัมภาษณ์มาให้ทุกคนนะครับได้ฟังกันนะครับ
อืม ก็อย่างที่เราบอกนะครับว่าซีรีส์วายหลายๆคู่เนี่ยก็มีบทบาทนะครับถือว่า มีความสำคัญสำหรับแฟนคลับทุกคนนะครับซึ่งในบางครั้งเนี่ยบางคู่เนี่ยเราอาจจะแบบนำมาวันเดียว ไม่หมด
ไม่พอแน่นอน
ก็ค่อยๆทยอยเพราะแต่ละคู่เนี่ยบอกได้เลยว่าฮิตฮอตจริงๆอย่าง
ใช่ แล้วคู่แรกที่เราที่จะพูดเนี่ย
อืม
ถือว่าเป็นตัวเขาเรียกว่าหนุ่มฮอตของ
อ่า
วงการวายได้เลยนะฮะนั่นก็คือไบรท์วินนะครับคู่จิ้นสายวายสุดฮอตนะฮะกว่าจะถึงวันนี้ชีวิตไม่ได้ง่ายเลยครับ
ใช่ ใช่เขาบอกว่าเป็นคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งนะครับที่เรียกว่าฮอตที่สุดในช่วงที่ผ่านมาเนาะส่วนสำหรับไบร์ทวชิรวิชญ์นะครับกับวินเมธาวินเนี่ยสองหนุ่มผู้ที่โด่งดังจากนี่เลยสารวัตร
กับชายนั่นเองในซีรีส์สุดฮิตเพราะเราคู่กัน
กับ
Together the Series นะครับที่แฟนๆเรียกชื่อติดปากว่าคันกูนั่นเองนะครับ กว่าจะมีวันนี้นะฮะของไบรท์วชิรวิชญ์มันไม่ง่ายเลยนะครับไม่ง่ายยังไงนะฮะก็คือหากย้อนกลับไปของไบรท์วินนะครับต้องผ่านอะไรมาเยอะมากโดยเฉพาะไบรท์นะครับซึ่งทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยมา8 ปีแล้วนะครับมีละคร
โอ้โห นานมากอยู่มา8 ปีแล้วไม่ดังสักที
นานมาก ใช่
คืออยู่กันมานานอยู่มาได้ยังไงเล่นละครมาแล้วกี่เรื่องนะ
13 เรื่องครับ
โอ้โหแต่พอมาเล่น
ซีรีส์วายเรื่องเดียวนี่ดังเป็นพลุแตกเลยใช่ก็คือ อย่างหนุ่มไบรท์ครับถือว่าเป็นหนุ่มคนที่ขยันทำงานมากแล้วก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะไม่เคยรบกวนเงินที่บ้านเลยนะครับตอนนี้ไบรท์อยู่กับแม่2 คนนั่นเองนะครับส่วนคุณพ่อก็ได้แยกทางไปนะครับและตั้งใจว่าอยากให้แม่เนี่ยลาออกจากงานตนเองอยากเลี้ยงแม่เองโอ้โหกตัญญูมากๆเนาะแล้วก็แต่แม่ไม่ยอมลาออกนะเพราะว่ากลัวเลี้ยงลูกไม่ไหวนั่นเอง
ซึ่งอย่างที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยแม่ก็กังวลไง
ใช
กังวลว่าเอ๊ะแล้วลูกฉันจะดังไหมเพิ่งเล่นซีรีส์เรื่องแรกแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยแม่ไม่ต้องทำงานทั้งชีวิตอย่างได้แล้วนะครับ
่ ใช่ ใช่ครับ
ไบร์ทยังเคยบอกไว้ว่าเคยฝันนะครับว่าก่อนหน้านี้เขาอยากเป็นนักดนตรีแต่ได้มาเป็นนักแสดงก่อนเขาก็เลยอยากทำตรงนี้ให้เต็มที่และดีที่สุด
อืม ครับ
แม้ว่าจะเคยเล่นละครมาแล้วหลายเรื่องแต่ก็ยังไม่มีชื่อเสียงแต่เขาก็ไม่เคยน้อยใจหรือตัดพ้อ นะครับเพราะตัวเขาเองก็มองแค่ว่า เดือนนี้จะมีงานอะไรให้ได้ทำและเดือนหน้าจะต้องใช้เงินกี่บาทคิดแค่เรื่องนี้จริงๆเพราะเขาไม่เคยมองอะไรเกินตัวและไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มาไกลถึงเพียงนี้ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นตัวอย่างและเป็นกำลังใจที่ดีเป็นไอดอลให้กับน้องๆที่อยากจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงมากๆนะครับ
อื ม เนาะเราไม่ต้องท้อด้วยนะ
ใช่ส่วนอีกคนคนต่อไปนะครับนั่นก็คือคุณ
คุณวินเมธวินนั่นเองนะครับโดนมองว่าเป็นหนุ่มหล่อบ้านรวยลูกคุณหนูนะฮะวินเมธวินที่หลายคนมักจะแซวว่าเป็นลูกคุณหนูเนี่ยเพราะว่าบ้านเนี่ยเขารวยอยู่แล้วเพราะว่าคุณพ่อทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับเหล็กครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเขาเป็นเพียงแค่หนุ่มธรรมดาที่อยากเดินตามความฝันของตนเองชีวิตก้าวสู่วงการบันเทิงของวินเนี่ยเริ่มจากการไปเรียนเต้นช่วงปิดเทอมนะครับจนกระทั่งมีคนเสนอซีรีส์ให้เล่นนะครับก็ได้ไปปรึกษาครอบครัวแล้วตนเองก็ตอบตกลงรับเล่นเลย
ซึ่งจะแตกต่างจากไบร์ทมากเลยเนาะ
ใช
ซึ่ง่อีกคนหนึ่งสู้ชีวิตอีกคนหนึ่งบ้านรวยแต่ก็มาเรียนเต้นนะครับและจริงๆแล้ววินเนี่ยครับเขาบอกว่าอยากเป็นสถาปนิก
ตั้งใจ เออ ครับ
นะครับชีวิตจริงๆของเขาแต่คุณพ่อก็อยากให้เรียนเศรษฐศาสตร์เพื่อจะได้สานต่อธุรกิจของทางบ้านซึ่งตนเองอ่ะก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อันนี้ก็คือแบบก็อย่างที่เราบอกนะครับว่าเวลาเรื่องเรียนเนี่ยบางครั้งเนี่ยพ่อแม่ก็อยากให้ลูกเรียนแบบเนี้ย
อืม
แต่ลูกก็บอกว่าผมอยากเรียนเนี่ยนะครับจนกระทั่งก็ได้มีคนมาติดต่อให้เล่นซีรีส์เนี่ยแหละครับจึงไปขอกับทางครอบครัวแล้วก็ที่บ้านก็อนุญาตจึงได้มีโอกาสเข้ามา ทำงานในวงการบันเทิง
ครับ
ช่วงแรกๆนะครับก็บอกว่าเก็บตัวเรียน acting มากี่ปีรู้เปล่าคุณอาร์ต
กี่ปีครับ
2 ปี
โหเรียนอย่างเดียวอะนะ
ไม่ธรรมดานะก็ถึงบอกไงว่าการเป็นนักแสดงที่สมบทบาทจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเขาซุ่มเรียน
อืม
acting มา2 ปีเพื่อรอที่จะได้เล่นซีรีส์ขั้นกูและมีชื่อเสียงโด่งดังมาจนทุกวันนี้
โอ้โห
ก็สมควรแล้ว
ต้องบ่มเพาะก่อนต้อง
ที่เขาดังขนาดนี้เพราะว่าเขาอดทน
อืม ครับ
สิ่งหนึ่งที่ต้องมีนะครับไอดอลนะครับ ทุกคนนะครับอยากจะเข้าสู่วงการต้องมีนั่นก็คือความอดทน
อดทนความมีวินัยความรับผิดชอบ
นะครับ ความมีวินัยใช่และสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ตอนนี้นะครับมีความรู้สึกว่าอยากจะให้ลูกหลานของคุณหรือตัวคุณเองก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงนี่เลยสนใจสมัครได้เลยมายาไอดอลซึ่งเราก็จะโปรโมทไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะมีประกาศรับสมัครอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ใครมาก่อนก็ มีสิทธิ์ลุ้นก่อนเพราะบางคนเนี่ย พี่จะใช้วิธีอะไรรู้ไหม
ครับ
ถ้าเข้าตากรรมการเนี่ย ยังไม่ทันถึงวันประกวดจริง คุณอาจจะมีงานก่อน
เรียกเลย อืม
ซึ่งอันเนี้ยใครมาก่อนก็มีโอกาสก่อนเพราะยังมีหลายๆคนที่หลายๆค่ายที่กำลังเปิด cast ซีรีส์
ครับ
cast นักแสดงคุณมาสมัครกับเราไม่เสียค่าสมัครสักบาทเดียว มีโอกาสดังด้วย
เพราะฉะนั้นต้องรีบนะ
และมี ใช่แล้วเดี๋ยวช่องเราก็ยังมีนี่อีกไงพี่ต้อมารุสารวาสซึ่งเป็นผู้กำกับซีรีส์วายดังมากก็จะมาร่วมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการและมาเป็นที่ปรึกษาด้วยแล้วดีไม่ดีนะคุณมาสมัครตอนนี้คุณอาจจะเจอพี่ต้อ
ว้าว อืม
หรือเจอผู้จัดคนอื่นๆก็อาจจะดังก่อนนะครับก็อย่างที่เราบอกไงเห็นไหมน้องวินเนี่ยเรียนการแสดงมาตั้ง2
เจอแมวมองก่อน ครับ
ปีบ่มเพาะมากนะครับ
ครับ
ความดังที่มาพร้อมกับดราม่าคนเราเนี่ยคือพอดังแล้วเนี่ย
อ่า
มันก็ถูกจั
ถูกจับตามอง
บตามอง
มากมายเนาะมันก็ต้องมีดราม่าเป็นเรื่องธรรมดา
ถูก ทีนี้คนเราพอเจอดราม่ามากๆเข้าไปเนี่ยหลายคนก็ อาจจะกลายเป็นซึมเศร้าก็มี
ครับ
หลายคนอาจจะมีวิธีออกอื่นๆก็มีแต่อย่างไบร์ทวินเนี่ยเขาก็ผ่านมาด้วยความจริง แล้วก็ความรักของแฟนๆของ FC ของเขาจนทำให้เขาเนี่ยก้าวผ่านตรงนั้นมาได้นะครับอย่างที่เรารู้กัน
ใช่ก็ต้องทบทวนเนาะคิดเขาเรียกว่าระมัดระวังสิ่งที่ทำผิดพลาดไปมากขึ้น
ใช่ เพราะบางทีเราไม่รู้ตัวหรอกว่าสิ่งที่เราพูดไปในบางครั้งเนี่ยหรือคำพูดบางคำพูดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตแล้วก็มีผลกระทบกับใครบ้างหลายๆคนนะครับอย่างศิลปินดาราหรือคุณผู้ชมเองก็ตามนะครับเราเห็นไอดอลหลายๆคนเนี่ยเวลาไลฟ์สด แล้วก็มีการพูดหรือมีการหลุดคำซึ่งมีพระเอกซีรีส์วาย บางท่านบอกได้เลยว่าเกิดไลฟ์สดแล้วก็พูดผิดพลาดอันนี้ก็กลายเป็นกระแสดราม่ามาแล้วช่วงหนึ่ง
อืม อืม
ดังนั้นเวลาเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ย
ก็ต้องยอมรับก็ต้องระมัดระวังอืม
ต้องยอมรับต้องระวังคำพูดเพราะว่าสมัยนี้พอพูดอะไรออกไปแล้วเนี่ย มันไลฟ์ออกไปแล้วอะคุณ แล้วมัน
ใช่
ไม่สามารถ
มันถูกบันทึกไปแล้วว่า
มันสดไปแล้ว
อืม
ทุกคนได้ยินไปแล้ว
ใช่
ก็เลยต้องถือโอกาสฝากประเด็นนี้ด้วยนะครับว่าการพูดหรือในที่สาธารณะก็ตามหรือเหมือนพี่ก็เหมือนกันวันก่อนพี่ก็พูดผิดไปนิดเดียวคือพอเราพูดผิดไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยเราก็ต้องยอมรับอย่างบางครั้งในเรื่องของข้อมูลในเรื่องของชื่อซีรีส์
ชื่อซีรีส์ชื่อคน มีผิดพลาดบ้างเล็กน้อยก็ต้องขออภัย
แต่ ใช่แต่เราก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดเนี่ยเราถึงบอกว่าเฮ้ยบางครั้งความผิดพลาดเราก็แต่ไม่ใช่แบบว่าอุ้ยพอคนเขียนคอมเมนต์ว่าฉัน
ทำกันบ้าน
เป็นโรคจิตตก
นี่ก็ทำไมครับซึมเศร้า
ซึมเศร้าเป็นอะไรขึ้นพูดผิด
อ๋อ ไม่ได้
ถูกคนคอมเมนต์อย่างนี้ไม่ได้นะครับปล่อยให้มันผ่านไปแล้วก็แก้ไขทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอ่ะ
ครับ สู้ต่อไปครับผม
นี่เลยอย่างที่เขาบอกนะครับขณะที่คุณวินเนี่ยมาจากเด็กหนุ่มธรรมดาที่พอเมื่อกลายมาเป็นคนดังแล้วเนี่ยก็ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปไม่น้อย
อืม
เห็นไหมแล้วก็ ข่าวเรื่องการเกณฑ์ทหารของวินอย่างที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นกระแสถ้าจำกันได้ตอนนั้นเนี่ยคุณวินเนี่ยก็ไปคัดเลือกทหารเมื่อตอนปี63เนี่ยแต่ในปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่มีคนสมัครเยอะ พอสมัครเยอะปุ๊บ
ครับ
ตัวเขาเองเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าไม่ต้องจับฉลาก
ไม่ต้องเป็นทหารก็รอด
แล้วก็รอดการเป็นทหารก็มีดราม่าเกิดขึ้นอีกไง
ครับ อื
ก็มีดราม่าอีกมองว่าวินรู้ไว้ล่วงหน้าแล้ว
ม ครับ
ว่าปีนี้มีคนสมัครมาเยอะก็เลย ไปเกณฑ์ปีนี้
อืม
เห็นไหมบางครั้งเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตั้งใจแต่บางเราก็เลยจะมองว่าเราอย่าไปมองคนอื่นในแง่ลบจนเกินไปเพราะในบางครั้งเนี่ยเขาก็
ใช่ครับ
การเป็นทหารมันก็ไม่ได้เรื่องยากสำหรับเขาหรือเอาง่ายๆว่าต่อให้เขาติดทหารจริงๆก็มีดาราหลายๆคนนะ
อืม ใช่
ก็คุณก็ติดนี่
ใช่ครับก็สมัคร <laughs> ก็เป็นเลย
เห็นไหม ก็มันเป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็แต่น้องวินก็ผ่านมาได้โดยความจริงที่ออกมาว่าเอ้ยเรื่องราวมันเป็นยังไงแต่ไอ้ประเภทแบบไปยัดเงินใต้โต๊ะไปทำอะไรอะไรที่มันแบบอีกอย่างหนึ่งอันนั้นอะถ้าโดนกระแสโจมตีน่ะ
ใช่เป็นประสบการณ์ อืมอืม อ้าว
เราก็คงไม่เห็นด้วยอยู่แล้วเราก็
ใช่ใช่
คงโจมตีเขาไปด้วย
น่า
เอ้ยคุณไม่โอเคแต่อันเนี้ย มันเป็นอะไรที่แบบเป็นธรรมชาติปกติอยู่แล้วใครจะไปรู้ว่าปีนี้คนสมัครเท่าไหร่เขาไม่ได้ทำโพลออกไปก่อนนี่
ใช่ ใช่ <laughs> ถูกต้องครับก็ต้องยอมรับแล้วก็ให้การเขาเรียกว่า support สนับสนุนแล้วกันเนาะจากครอบครัวจากแฟนคลับนะครับจะได้เขาเรียกว่าสู้ต่อไปแล้วก็ไม่ต้องดราม่าหนักเกินไป
ใช่แล้วก็คู่ไบร์ทวินเนี่ย
ครับ
ถ้าเรามองจริงๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่ที่ ถ่ายโฆษณามีโฆษณาผลิตภัณฑ์เยอะมากนะครับแล้วก็ดังไปโดยเฉพาะ
เยอะมากนะ
ทางแม่จีนนี่แบบโอ้
แม่จีน
ดังมากก็จนซีรีส์ที่เขาเล่นเนี่ย ได้เอามาทำเป็นภาพยนตร์ อีกรอบหนึ่งแล้วก็มีการถ่ายทำเพิ่มซึ่งหลายคนก็อย่างที่เราบอกว่าเป็นภาพยนตร์ที่ช่วงนั้น
ครับ
ตอนฉายเนี่ยมันอยู่ในกระแสโควิด เพิ่งหายแล้วก็รู้สึกว่าจะอยู่ในระลอก2ระลอก3พี่จำไม่ได้นะตรงเนี้ย แต่ก็คนก็เข้าไปดูเยอะ
กลับมา rerun กลับมาดูมาทำใหม่
ใช
เพ่ราะกระแสดีนะฮะก็
ครับผม
ขอบคุณที่ยังรักกันด้วยนะครับส่วนไบรท์ก็บอกว่าถึงเรื่องความรักของตัวเองว่าหัวใจยังว่างหรือไม่ว่าง
อืม อืม
มันไม่ใช่ประเด็นนะครับแต่อยากให้คนโฟกัสที่ผลงานมากกว่าถ้าใครไม่ชอบเพราะหัวใจไม่ว่างอันนี้ก็ยอมรับแต่สำหรับคนที่ยังชอบด้วยผลงานไม่โฟกัสเรื่องอื่นก็ขอบคุณมากๆที่ยังรักกันอยู่นะครับ
อ่า ใช่แต่ตอนนี้ทั้งคู่ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปเล่นละครปกติด้วย
อ่า
นะครับอีกคนนึงเราไม่บอกว่าใครเล่นคู่กับใครแต่เราจะบอกว่านางเอกในสองคนนี้มีคุณใหม่ดาวิกาหนึ่งคน
เอา
แล้วก็คุณมีนพิชยาหนึ่งคนแล้วก็จะมีละครเรื่องที่สองคนนี้คนใดคนหนึ่งเล่นเนี่ยให้ไปติดตามเองลุ้นเนี่ยถ้าพูดบทก็ไม่สนุก
ครับ แค่นี้
รู้สึกว่าจะออกอากาศเนี่ยเดือนหน้านี่แหละ
ก็ลุ้นแล้วเนี่ย
ที่คู่กับคุณมีนพิชยา
ครับ
เปิดตัวยิ่งใหญ่มากเปิดตัวไปแล้วด้วยนะครับ
บอกได้ไหมครับช่องอะไรยังไง
ก็อยู่แถวแถวแกรมมี่นั่นแหละมีอยู่แค่นี้แหละนะครับนี่ก็คือเป็นอีกคู่จิ้นหนึ่งที่สามารถนำมาเป็นไอดอลได้นะครับอย่างที่เราบอกว่าคนที่จะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย
อ๋ออยู่แถวๆนั้น
จะว่ายาก ก็ยากนะ จะว่าง่าย
ขึ้นอยู่กับ
ก็ง่าย อืม
ความตั้งใจ
อืม
ความที่อยากจะเป็นคว้ามันจริงๆแล้วก็อดทนอย่างวินเนี่ย เรียนการแสดง2 ปีเนี่ยผมว่าก็ต้องแบบอดทนมากนะ
เออ ใช่ อย่างล่าสุดพี่ก็เพิ่งฟังสัมภาษณ์ของคุณปูปยาไงที่ปูปยาเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้แบบว่าจะประสบความสำเร็จตลอดเวลานะเขาบอกว่าเขาอะ เป็นตัวที่ถูกเลือกตัวสุดท้ายตลอดเวลา เวลาไป cast โฆษณาเนี่ยเขาไม่ได้แบบว่าเป็น number one เลยนะ
อืม
เขาเป็นตัวที่ถูกเลือก แล้วพอวันหนึ่งอ่ะเขาก็กลับมาโด่งดังแล้วเขาก็บอกว่ามีช่วงหนึ่งที่เขาไปเรียนเมืองนอกเขาก็กลับมาเขาก็อ้วนเขาก็ไม่มีงานเลยเขาก็พยายามดูแลตัวเองจนกลับมาเขาก็บอกว่าชีวิตก็มีขึ้นมีลงแต่สิ่งที่คนเราต้องมีนั่นก็คือความพยายาม
พัฒนา ใช่ครับ
ความมุ่งมั่น
ความมุ่งมั่น
อย่าเอาว่าพอฉันเป็นตัวถูกเลือกแล้วฉันก็ท้อแล้วไม่เอาแล้วอ้าวเหมือนคุณอาร์ตไปแคสโฆษณาเนี่ย
โอ้ยแรกๆผมนี่เป็น extra เป็น support อะไรตลอดนะครับแต่ตอนหลังก็พอเรา cast บ่อยๆเราเก่งการแสดงมากขึ้นเรา acting ได้ดราม่าได้ทุกอย่างได้คราวนี้แหละงาน
อืม
main ก็มากันเยอะ
อืม
มีละครมีซีรีส์ติดต่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะผมก็เลยคิดว่าของผมก็หลายปีเหมือนกันนะกว่าจะได้อะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคน
ใช่ ใช่
ไม่ท้อเนาะ
ใช่ คือคำว่าไอดอลเนี่ยมีหลายคนอะขนาดตอนเนี้ยอย่างศิลปินผู้หญิงอย่างลิซ่าอย่างเงี้ยเห็นไหม
อือหือ
กว่าเขาจะมาเป็น ซูเปอร์สตาร์มาเป็นแบบไอดอลให้กับแฟนคลับทั่วโลกเนี่ยเขาก็
เป็นเด็กฝึก
ฝ่าด่านอะไรมาเยอะนะกว่าเขาจะได้มาถึงจุดนี้ตารางซ้อมตารางเวลาของเขาเนี่ยมันก็ต้องแบบเต็มที่ฉะนั้นคู่จิ้นคู่วายแต่ละคู่อย่างที่เราบอกหรือแม้กระทั่งอย่างเรื่องล่าสุดที่ของพี่ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้อย่างเรื่องบัดนี้ให้นายเนี่ย
ครับ
ไอ้นี่เลย ตัวนักแสดงในเรื่องเนี่ยเพิ่ง fitting แต่กว่าเขาจะ
เพิ่ง fitting หรือเปล่าครับของพี่
fitting ได้คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเราก็สงสารนักแสดงนะเขาต้องไปเรียนฝึกมวยเรียนต่อยมวย
อ๋อใช่ใช่
เจ็บจริงนะคุณเพราะว่าการแสดงสมัยนี้มันไม่สามารถที่จะมาหลอก
ต้องเป็นจริง acting จริง
ใช่อัน
ต้องต่อยได้จริงถูกไหม
ก็เลยถึงบอกว่าทุกคนต้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความพยายามนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของมายาไอดอลของวันนี้เนาะแต่ก่อนอื่นก่อนจะจากกันเนี่ยฝากด้วยนะครับสำหรับซูเปอร์แม็กนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีความรู้สึกว่าร่างกายของตัวเองเนี่ย
ใช่ครับผม
เลือดสูบฉีดถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยความสู้ซ่าในร่างกายเนี่ยมันเริ่มแผ่วหรือไม่มีความรู้สึกว่าไม่กล้าสะกิดคนข้างๆนะครับไม่
ไม่ปึงปังดึงดังเราไม่เหมือนเดิมเรามีตัวช่วยดีกว่า
ก็เลย บางทีก็ไม่กล้าบอกใครนะ
อืม
ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะโดนเพื่อนล้อก็มี
ครับ
ว่าเอ้ย
นกเขาไม่ขันอย่างเงี้ยเหรอ
นกเขาไม่ขันแล้วถ้าไปบอกคนอื่นหรือปรึกษาคนอื่นเนี่ยก็โดนเมาอีกฉะนั้นไม่ต้องปรึกษาใครโทรมาที่เราเลย
ก็อาย เออ ครับ
0266
6669456 นั่นเอง
456ใช่แล้วนะครับ
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับพี่ชาย
ครับผม
ใช้ได้พร้อมกันเลยก็คือจอร์จเจลนั่นเองเพิ่มรักเพิ่มรสให้ถึงใจกับจอร์จเจลนะครับฟินทุกสัมผัสลึกถึงอารมณ์ง่ายสบายตัวทั้งคุณและเขาจอร์จเจลเข้าใจคุณด้วย
ใช่แล้วนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วรับรองว่าชีวิตของคุณจะสมบูรณ์แบบเงินทองที่หามาได้ก็จะใช้เงินอย่างมีความสุขและชีวิตจะสมบูรณ์เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับผมชัยแฮกครับ
จะมีความสุข ผมอาร์ตพิพัฒน์นะครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ